ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง mcsg News ค่ะ วันนี้อยู่กับ บี อลิส วาย นะคะ แล้วก็สิทธิกร
เฮ้
เออวันนี้เราไม่ได้พาไปดูดันแล้ว เราหมดโควต้าดันแล้วเรา เราจะพาไปดู Freedom Home Zone ใหม่ เฮ้ย ไม่เรียกว่า Freedom เลยดีกว่า Freedom ก็คือ world ที่เราเนี่ย gen มาเหมือน Survivor เนี่ย แล้วเข้าไปอยู่ได้โดยใช้โพ แต่อันเนี้ย มันไม่เหมือนเดิมมาแทน
ทำไมเหรอครับพี่บีม
มันเป็นอะไรที่ epic มากเลยอ่ะ เราต้องไปดูอ่ะ พี่ก็เพิ่งรู้หลังพี่โน้ตบอกนี่แหละ
อ๋อ
ไปดูกันดีกว่าไป
อ่าครับผมเราจะไปดูกันนะผมมันคือให้เราบอกชื่อเลยไหมพี่บีม
เริ่มดูป้ายก่อน
อ่ามันคืออันนี้ครับผม world ใหม่เปิดแกะกล่องเลยนะครับมันคือ Ocean Home Zone นะครับผม อ่าเรา
Ocean นะคะ Ocean แปลว่า
Ocean แปลว่ามหาสมุทรครับ น่าเราดูมีความรู้
อ่า Home Zone มหาสมุทรนะคะ ต้องไปดูแล้ว
อ่าโอเคครับ
เรายังตื่นเต้นเลยไม่เคยเข้าไป ไปดูดีกว่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นให้คนแก่นำครับอ่าเรียบร้อยครับคนแก่นำไปแล้ว
อันนี้เหรอ Ocean
เออเนี่ย
ขึ้นมาเป็นพื้นไม้
เอ้ยนี่ไง
อ๋อ
Ocean นี่ไง Ocean
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเราพาไปเดินดูแล้วกัน เฮ้ยนั่นเรือใครอะไปดูไหม
อ่าไปดูครับอ่าเราจะมาชมบ้านกันนะผมว่าใครเขาสร้างไว้บ้างอู้ตรงนั้นมีเบียร์คอนด้วย เขาเทพ
บ้านใครเนี่ยมาสร้างอยู่กลางน้ำโอ้พี่โน้ตเขาบอกว่าธีมเรือนี่แทน
อ๋อ
บอกว่าให้สร้างบ้านเป็นธีมเรือ
แต่โน่นเป็นบ้านบ้านกลางเกาะ
อันนี้เรืออะไรเนี่ย
เรือใบไงโถมุกที่แล้วของ mcsg แก๊ก เรือที่อยู่บนต้นไม้
ใครเล่นได้อย่าให้รู้นะ
อ่า ผมว่าเขาหน้าตาไม่ดีแล้วแก่มากครับอ่าไปดูบ้านหลังนั้นกัน อ๋อเรือลำนี้ของมาร์กี้ซันนี่นะครับอ๋อรู้สึกจะสร้างไม่เสร็จเนาะ อ่านี่คือ
บ้านใครเนี่ยเขียวเขียว
ผมไม่ใช่ของทีเนเจอร์หรอกมั้ง อ่าของใครครับพี่บีม
โอ้ของลีโอสเลเยอร์
อ๋อเขาคนนี้ทำให้
มีเบียคอนด้วย
ทำให้เพื่อนๆของเขานะครับได้รับการพิการนะครับ
ยังไงเนี่ย
เพราะลีโอเป็นเหตุทำให้พิการและเสียชีวิตได้ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยขอบคุณครับ ผมที่ เพิ่งเปิดใหม่เลยครับเพราะว่า Freedom Home Zone หนึ่งกับสองมันแบบดู standard หรือว่า normal เกินไปนะครับ ก็เลยทำให้มี Ocean นี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกคนสร้างบ้านในธีมของเรือนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะอีอีใช่พี่บีม
แต่พี่ไม่เห็นบ้านไหนเป็นเรือเลย
เออก็จริงนะ <laughs> เห็นแต่บ้านกลางเกาะ
แล้วนี่มีข่าวมาบอกว่าเนี่ยเราได้ยินพี่โน้ตแอบบอกว่าเนี่ยจะมีโปรเจกต์ทำอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกแต่ไม่ใช่ Ocean เออ เดี๋ยวถ้าพี่โน้ตทำพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปดูกันแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้ไปดีกว่า
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ trick mcsg สำหรับ trick ที่สำหรับเด็กใหม่ที่ยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เย้ อยู่กับผมคนเดิมทีเนเจอร์กับ กับใครครับ
ผมครับคนเดิมเพิ่มเติมคือใส่ไข่นิดหน่อยครับเทป ยู เอส บี
กับโฮลัวเจ้าเก่า
ผม
จบตัดตัดบทกับแขกรับเชิญของเราครับผมสองคนนั้นครับ คนนี้ใครครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อปิโป้ค่ะ
ครับ อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ไม่บอก
ครับ พี่เมย์ครับอายุเท่าไหร่ครับพี่เมย์
ไม่ไม่ไม่
อายุสิบห้า
ไม่น่าใช่ครับผมอ่ะ คราวนี้เราจะมาสอนทริค อะไรครับผมโพลัว
เอ่อการขุดมันให้ได้มันเยอะๆครับ
ขุดมันให้มันได้มันเยอะๆไม่ใช่เอามือทุบหรอกครับมันก็ได้มันเท่ากันไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับปกติที่จะใช้มือทุบเนี่ยครับจะได้ประมาณ สามถึงสี่อันนะครับ แต่ถ้าเราใช้ที่ขุดฟอร์จูนเนี่ย
ไหน เราเอานี้ออกก่อน
เราจะได้ สี่ถึงหกอันเลย
ไหนไหนไหน ใช่ใช่ได้สามอันอ่ะไหนเดี๋ยวพี่ลองเอานี่มีที่ขุดฟอร์จูนเอ้ยขวานฟอร์จูนอยู่พอดี เอ่อตอนแรกมีทั้งหมดสามนะดูนะปึ๊บ ได้มาสี่อันอ้อ เยอะเยอะเยอะ ไหนไหนไหนลองใช้มือทุบไปสักแถวหนึ่งสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลบเอ่อได้ห้าสิบสองลบห้าสิบสองลบ ห้าสองลบเจ็ดเท่ากับ ห้าสองลบเจ็ดเท่ากับสี่สิบห้าแต่ถ้าเราลองเอาที่ขุดฟอร์จูนมาทุบดู อ้อ ได้กองกับอีกสี่อันได้เยอะกว่า จริงด้วยครับผมอ้อมันเป็นทริคที่สำหรับเด็กใหม่ไม่รู้นะครับแล้วถ้าสมมติผมเอาไปทุบกับแตงโมอ่ะ
ก็ได้เหมือนกันครับได้กับแตงโมแล้วก็แครอทครับ
ได้เยอะขึ้นเหรอ
ทุบข้าวด้วยครับทุบข้าวก็ได้ครับได้เมล็ดเยอะขึ้น
อ้าวแล้วไม่ได้ข้าวเหรอ
ข้าวก็ได้หนึ่งอันครับ
อ้าวกรรมอย่างนั้นก็ได้แค่เมล็ดอย่างเดียวสิ
แต่ถ้าเกิดมีเวล herbalism มีโอกาส drop ข้าวสองชิ้นนะครับ
อ๋อ ก็สำหรับใครที่เลเวลฟาร์ม ฟาร์มนะครับ ก็แนะนำสำหรับเวล herbalism ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม กรรม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับผม
ทีมทีมทีม
ครับ
มันนี่ที่แปลว่าเดือนใช่ไหม
เอ่อ มัน ใช่ ใช่ครับผมอันนั้นอะ ครับ อ่าพี่เมย์ครับผมเอ้ยพี่โป้ครับผมมีข้อสงสัยครับ เอ่อคิดเห็นยังไงกับ
ค่ะ
มุกข้าวครับ
อ่า ก็ ก็ก็ก็ดีค่ะเหมือนไกด์อะไรเงี้ย
อ๋อไก่โอเคครับผม
ไกด์ กวาง
กวาง
ทีนทีน
ครับ
เรามีคำถาม
อะไรเหรอครับ
มันนี่แบบออกลูกไม่ได้ใช่
อันนั้นมันหมั่นครับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้โห ผมตบมือครับผมอืมเป็นการ <sighs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับ บ๊ายบาย เย
ค่ะ
้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสัมภาษณ์ผู้เล่นนะคะ วันนี้เรามาถึงปราสาทยุคกลางกันเลยทีเดียว เพื่อหา สถานที่ที่แบบสวยงามที่สุดในการจะ ยังไงดี สัมภาษณ์ผู้เล่นนะคะ เอาล่ะ และแขกรับเชิญวันนี้ของเรา พี่อ่านว่าอะไรคะ
สวัสดีครับ ผม ที แซด Snowman ครับผม
แล้วแบบชื่อเล่น ชื่อจริง อายุแฟน อะไรอย่างนี้ มีแนะนำไหมคะ
เออ ชื่อเล่นชื่อก๊อตครับ อายุสิบสี่ครับผม แฟนยังไม่มีครับ
อ่า
ชอบผู้หญิงครับ
อ่ะต้องมีย้ำด้วยนะว่าชอบผู้หญิง แต่ยังว่านะเซิร์ฟเนี้ยเกย์เยอะเนาะ
ชอบ
รู้กันเนาะ
อยู่ยาก
ใช่ เซิร์ฟนี้อยู่ยากนะคะ เอาล่ะก็จิ มีคำถามสำคัญมากๆที่จะถามนาย
ครับ
ตอบมานะ
ครับ
ข้อแรก รู้จักเซิร์ฟนี้ได้ยังไงคะ
ก็ ดูจาก ทาง YouTube ครับผม
อ่ะแล้วแบบ YouTube นี่คือรู้จักแต่คลิปไหนเป็นคลิปแรก แล้วแบบรู้สึกสนใจจนกระทั่งเข้ามาเซิร์ฟนี้เลยอะ
คิดกิจกรรมวิ่ง วิ่งไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้
วิ่งสู่ดวงดาวหรือเปล่า
เออวิ่งสู่ดวงดาวผมผมเล่นอยู่
อ๋อ งั้นก็ต้องเป็นวิ่งอะไรสักอย่างสิเนาะ
ครับ
งั้น ข้อสองที่อยากถามเลยอ่ะ เพราะว่าเห็นก็จินี่แบบรู้สึกเอามาเล่นกันบ่อยๆ อยากแนะนำแบบว่าเพชรหรือสัตว์เลี้ยงในเกมเนี้ย ในเซิร์ฟนี้สำหรับคนที่สนใจหน่อยว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้าง ไหนขอลองแนะนำสักตัวหนึ่งหน่อยสิ มีตัวอย่างไหม
ก็ มีสองอย่างครับผม มีตัวแรก ซอมบี้ เป็นตัวที่เด็กใหม่สามารถซื้อได้ในราคาหนึ่งหมื่นครับผม น่าจะหนึ่งหมื่น ผมก็จำไม่ได้
ดูเหมือนมันมองเซนเป็นพิเศษนะเนี่ย มันหมั่นไส้อะไรตูหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ
คิด
นี่เนี่ย
<laughs> โอเคครับ
โอเคค่ะ เลือดลดไปครึ่งหลอดนะคะ บอกถึงความแรงของมันได้อย่างดี ครึ่งหลอดอะ ตัวเปล่าครึ่งหลอด โอเค แล้วแบบมีตัวอื่นไหมที่แบบดูมันจะรักสงบกว่านี้หน่อยอะ
มีอีกตัวก็
ตัวนี้ดิ ไหนตัวอะไร
แมงมุม
รักสงบจังเลยอะ
<laughs>
ทำไมรู้สึกรักสงบจังเลยอะ อะไรอะน้องแมงมุม
เป็นตัวที่สามารถขี่ได้ครับผม
ไหน โชว์หน่อย อ๋อ
แล้วก็วอน
เอ
ได้
แว้น แว้นหรือเปล่า ไม่ใช่วอน แว้น อ๋อ นี้ไม่ใช่สายย่อแน่นอน
อ๋อครับ
ต้องเป็นสายย่อนะฮะ แน่นอน เอาล่ะ ข้อต่อไป อันนี้เป็นคำถามที่แบบ รับรองว่าก๊อตจิต้องแบบคิดยากแน่นอน ระหว่าง stick กับกระดูก อะไรสามารถทำ damage ได้มากกว่ากัน
สติ๊กกับกระดูก
ใช่ คิดหนักเลย
มือแรงสุด
เฮ้ย เราถามว่า stick กับกระดูก อะไรทำ damage ได้มากกว่ากัน
กระดูก
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
กระดูกแข็ง
อ๋อ โอเค แต่ stick ก็ทำจากไม้นะ
ไม่เท่ากระดูกครับผม
อ๋อ โอเค โอเคนะ งั้นข้อต่อไป ถ้าสมมุติว่ามีคนมาชอบ วงเล็บไม่ระบุเพศ ได้เขาจูบเราที่ตรงไหนคะ
ไม่ให้จูบ
แบบ แบบถ้าเผื่อแบบเป็นญาติญาติอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเป็นน้อง น้องญาติญาติแก่งห่างเงี้ย ไม่ให้เขาหรอกเหรอ แต่น้องเขาน่ารักนะ
ไม่ให้
ไม่เอาเลยเหรอโอ้
ไม่เอา
ไม่เอาเลยเหรอ ได้กำไรนะ
ครับ
ไม่ชอบโลลี่เหรอ
ฮะ ไม่
โลลี่น่ารักนะ
ผมไม่ได้บ้าการ์ตูนญี่ปุ่น
โอ้โลลี่ โลลี่น่ารักนะจ๊ะ โอเค คำถามข้อสุดท้าย นี้ซีเรียสมาก คิดยังไงกับมิสเตอร์ปอนคะ คิดยังไง คิดยังไงคะ ได้ยินว่ามีความสัมพันธ์กันดีกัน รู้สึกคิดยังไงคะ
ฮะ
ตอบหน่อยเร็ว
ต้องถามตากล้องครับ ตากล้องใกล้ชิดสุดแล้ว
ฮะ ตากล้อง แอบไปมีอะไรกับมิสเตอร์ปอนเหรอ แต่กล้องไม่ตอบ อ๋อเขาบอกไม่ใช่แล้ว ไหนตอบมาก่อนเร็วกติเร็วตอบมา รู้สึกแบบเขาเป็นคนยังไงชอบเขาไหมอะไรอย่างนี้เป็นคนดีไหม
ไม่ไม่รู้ครับคุยได้แค่สองสามนาที
อ๋อคือ
ไม่ได้คุยเลย
แทบไม่ได้คุยกัน
ครับ
โอเคค่ะ งั้น จบข้อสัมผัสจบคำถามข้อสุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงคนในเซิร์ฟและคนที่กำลังสนใจจะเข้าร่วมกับเราไหม นุ่น
ก็ อยากจะบอกว่าเซิร์ฟนี้ก็ ใช้ whitelist เติมครับผมแต่เป็นเซิร์ฟที่ดีเหมือนกันครับมี ครอบครัว เอ็ม ซี จี ที่ดีครับ แล้วก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆเนาะมีกิจกรรมทุกวันเลยยกเว้นวันอาทิตย์
ค่ะแค่นี้ขอบคุณสำหรับซีแซ Snowman นะคะหรือน้องก๊อตจินะคะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายปิ๊ว
พี่บีมพี่บีม
เฮ้ยอะสิทธิกร
รู้ไหมพี่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันไล่ให้เราไปนะพี่
ทำไมอ่ะ
ไปไปไป
พี่รู้เปล่าสัตว์อะไรเป็นญาติเรา
เสือ
ไม่ใช่พี่
สัตว์อะไรอ่ะ
ป้า ป้า ป้า
นี่มันปลานี่มันปลา
อะ